สวัสดีครับ ผมพอร์ตรายการ Sep Khao Kon Trade ขอนำเสนอข่าวที่น่าสนใจเชิญติดตามได้เลยครับ
ว่ากันว่าเทคโนโลยีล่องหน หรือ Stealth คือไพ่ตายทางทหารมานานหลายทศวรรษเลยนะครับ แต่ตอนนี้ครับ ดูเหมือนว่าไพ่ใบนั้นกำลังจะหมดความขลัง เมื่อเจอกับการปฏิวัติทางเทคโนโลยีครั้งสำคัญ ที่อาจเปลี่ยนทุกอย่างไปเลย นี่ไม่ใช่คำพูดเล่น ๆ นะครับ แต่มันคือคำประกาศที่สะท้อนให้เห็นเลยว่า การแข่งขันทางทหารในยุคใหม่นี้ เดิมพันมันสูงขนาดไหน คำถามนี้น่าสนใจมาก ๆ เลยใช่ไหมครับว่า เทคโนโลยีอะไรกันแน่ที่มันจะเก่งขนาดนั้น แล้วคำตอบของมันนี่แหละครับ ที่อาจจะกำลังเขียนนิยามใหม่ของสงครามในอนาคต เอาล่ะ เรามาเจาะลึกหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันเลยครับ และเทคโนโลยีเปลี่ยนโลกที่ว่านี้ก็คือเรดาร์ควอนตัมครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ถึงชื่อจะดูคล้ายๆกัน แต่หลักการทำงานของมันนี่คนละเรื่องกับเรดาร์ที่เราเคยรู้จักกันโดยสิ้นเชิงเลย ถ้าจะให้อธิบายแบบเห็นภาพนะครับ เรดาร์แบบเดิมๆ เนี่ย มันก็เหมือนเราใช้ไฟฉายส่องหาของในห้องมืดๆอะครับ ถ้าวัตถุชิ้นนั้นมันทำจากวัสดุที่ดูดกลืนแสงได้ดี จบเลย เราก็มองไม่เห็น แต่เรดาร์ควอนตัมเนี่ย โอ้โห คนละชั้นเลยครับ มันใช้สิ่งที่เรียกว่าคู่โฟตอนพัวพัน ซึ่งไวมาก ไวซะจนสามารถตรวจจับการเปลี่ยนแปลงของโฟตอนได้ แม้จะแค่เพียงอนุภาคเดียว ผลลัพธ์ก็คือเครื่องบินที่เคยล่องหนได้ ก็กลายเป็นมองเห็นได้ในทันทีเลยครับ หัวใจสำคัญที่ทำให้เจ้าเรดาร์ควอนตัมมันสุดยอดขนาดนี้ก็คือ หลักการที่ชื่อว่าการพัวพันเชิงควอนตัมนี่แหละครับ ฟังดูอาจจะยากนิดนึงนะคะ แต่ลองนึกภาพง่าย ๆ ว่ามันมีอนุภาคที่เป็นเหมือนฝาแฝดกันอยู่ ไม่ว่าฝาแฝดคู่นี้จะอยู่ห่างกันแค่ไหนก็ตาม ข้ามจักรวาลไปเลยก็ได้ พอตัวหนึ่งเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นมา อีกตัวหนึ่งก็จะรับรู้และเปลี่ยนแปลงตามทันที แบบเป๊ะๆเลยครับ นี่คือความมหัศจรรย์ของฟิสิกส์ควอนตัมที่เป็นอาวุธลับของเทคโนโลยีนี้เลย โอเค พอเราเข้าใจหลักการที่มันออกจะไซไฟหน่อยๆ แล้วเนี่ย คำถามต่อมาก็คือ แล้วในโลกความเป็นจริงล่ะ ความสามารถของมันจะเจ๋งกว่าเทคโนโลยีเดิมยังไงบ้าง คือต้องบอกว่าความสามารถของมันนี่แหละครับ ที่เรียกว่าพลิกเกมของจริงเลย แต่ละข้อที่เห็นอยู่นี่คือการแก้ปัญหาที่เรดาร์แบบเก่าทำไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นการมองเห็นเครื่องบินสเตลท์ที่ว่าแน่ ๆ หรือแม้กระทั่งขีปนาวุธความเร็วสูง ที่สำคัญก็คือมันทนทานต่อการก่อกวนสัญญาณ หรือที่เรียกว่าการ jamming ได้ดีมาก แถมยังฉลาดพอที่จะแยกได้ด้วยว่า อันไหนเป้าจริง อันไหนเป้าลวง สุดยอดไปเลยใช่ไหมครับ แล้วระยะทำการของมันล่ะ มีข้อมูลว่าจีนอ้างว่าระบบของพวกเขาน่ะทำได้ไกลถึง 100 ถึง 500 กิโลเมตรเลยทีเดียวครับ ตัวเลขนี้แหละครับที่เปลี่ยนเรื่องที่เคยอยู่ในทฤษฎี ให้กลายเป็นภัยคุกคามจริง ๆ ที่จับต้องได้ในสนามรบ พอมีเทคโนโลยีที่เปลี่ยนเกมได้ขนาดนี้เกิดขึ้นมา แน่นอนครับว่ามันไม่ได้จบแค่เรื่องเทคนิค แต่มันสั่นสะเทือนไปถึงดุลอำนาจของโลกเลยทีเดียว ประเด็นที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่โปรเจกต์ทดลองในห้องแลบอีกต่อไปแล้วนะครับ มีรายงานออกมาว่าจีน ซึ่งเป็นผู้บุกเบิกเทคโนโลยีนี้กำลังเดินหน้าเต็มกำลัง เปลี่ยนจากตัวต้นแบบไปสู่การผลิตในระดับอุตสาหกรรมแล้ว นั่นหมายความว่ามันพร้อมใช้งานจริงครับ ตารางนี้สรุปภาพได้ชัดเจนมากเลยครับ เรากำลังจะได้เห็นสมการอำนาจใหม่บนเวทีโลก ฝั่งหนึ่งคือจีน ในฐานะผู้บุกเบิกที่กำลังสร้างไพ่ใบใหม่ขึ้นมา ส่วนอีกฝั่งคือสหรัฐอเมริกา ที่จู่ๆไพ่ตายอย่างเทคโนโลยี Stealth ที่ถือมานานหลายสิบปีกำลังจะถูกท้าทายอย่างจัง แน่นอนครับ เมื่อมีคนเดินเกมรุก อีกฝ่ายก็ต้องตอบโต้ แล้วเกมการแข่งขันทางเทคโนโลยีระลอกใหม่นี้ หน้าตาของมันจะเป็นอย่างไรต่อไปล่ะครับ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่การคาดเดานะครับ เพราะหน่วยข่าวกรองของกระทรวงกลาโหมสหรัฐเอง ออกมาเตือนเลยว่าเทคโนโลยีควอนตัมเนี่ยมันกำลังจะถูกนำมาใช้ทางการทหารจริง ๆ แล้ว นี่คือการยอมรับอย่างเป็นทางการเลยครับว่า ภัยคุกคามนี้เป็นของจริง แล้วสหรัฐทำยังไง พวกเขาไม่ได้นั่งเฉยๆนะครับ นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนมาก ดาป้าหรือหน่วยงานวิจัยของเพนตากอน ทุ่มงบถึง 270 ล้านดอลลาร์ เพื่ออัปเกรดระบบเซ็นเซอร์อินฟราเรดบนเครื่องบิน F-22 พูดง่ายๆก็คือ ในเมื่อการล่องหนจากเรดาร์อาจจะใช้ไม่ได้ผลเหมือนเดิม ก็ต้องหันไปเสริมความสามารถในการมองเห็นของตัวเองให้เฉียบคมยิ่งขึ้นแทน เป็นการปรับตัวเพื่อสู้ในเกมใหม่ครับ เอาละครับ มาถึงช่วงท้ายกันแล้ว เรามามองภาพใหญ่กันดีกว่า ว่าทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันจะส่งผลต่ออนาคตของสนามรบยังไง และนี่คือบทสรุปที่สำคัญที่สุดครับ เรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของสนามรบ ยุคที่ทุกอย่างมันโปร่งใสมากขึ้น ที่การซ่อนตัว การลอบโจมตี จะกลายเป็นเรื่องที่ทำได้ยากมากๆ หรืออาจจะเป็นไปไม่ได้เลย กฎกติกาการรบที่ใช้กันมานานกำลังจะถูกลบ แล้วเขียนขึ้นมาใหม่ทั้งหมดครับ ผมก็ขอทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามชวนคิดข้อนี้แหละค่ะว่า ในวันที่ไม่มีใครสามารถซ่อนตัวได้อีกต่อไป อะไรจะเกิดขึ้นในสนามรบ เป็นคำถามที่ทั้งน่าตื่นเต้นแล้วก็น่ากลัวในเวลาเดียวกันเลยนะคะ